ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
การขับรถไปแล้วไปชนวัวชนควาย ควายเจ็บวัวตาย ใครรับผิดชอบ ใครถูกใครผิด หาคำตอบและเตือนสติพร้อมกันในช่วงสติข่าวครับ คุณผู้ชมติดตามช่วงสติข่าวนะครับ กรณีที่ข้าราชการขับรถไปและกำลังแซงขึ้นด้านขวา และจู่ๆมีควายวิ่งตัดหน้ามาแล้วชนอย่างจังเนี่ยเบรกก็เบรกไม่อยู่ ควายตาย รถพังยับเยิน ไม่มีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของควาย ต้องจ่ายค่าซ่อมเองเกือบแสน เหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้น เกิดหลายครั้งมากเลย บ้างก็เป็นวัว บ้างก็เป็นควาย บ้างก็เป็นหมูเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เราตั้งต้นกันที่ว่าถ้าสมมุติเราขับรถไปบนถนนแล้วชนสัตว์เลี้ยงของใครก็ไม่รู้บาดเจ็บล้มตายขึ้นมา กรณีที่ไม่มีคนแสดงตัวเป็นเจ้าของ กรณีที่ไม่มีเจ้าของแบบจริงๆเลยเนี่ย เราจะเรียกร้อง ค่าเสียหายจากใครได้บ้างหรือ มีคำแนะนำเรายังไง และในมุมกลับกันนะฮะถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงนั้นไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควายหรือหมูอะไรก็ตามแต่มีเจ้าของแล้วเธอมาชนสัตว์เลี้ยงฉันจนตายอ่ะฉันต้องจ่ายค่าซ่อมให้เธอถ้าฉันดูแลสัตว์ฉันไม่ดีแล้วเธอต้องจ่ายค่าชดใช้สัตว์ให้ฉันไหมเพราะมันเจ็บแล้วมันตายนะ ฟังคำแนะนำและคำอธิบายจากทนายรณรงค์ครับ
ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าถามว่าใครประมาทก่อนก่อกันเนี่ยนะครับขับรถมาแล้วรถกับควายชนกันต้องดูว่าเจ้าของควายเนี่ยเขาผูกควายเอาไว้ดีหรือเปล่าถ้าผูกเอาไว้ดีแล้วมีคนแอบมาปล่อยแล้วมันหลุดออกมา มีรถมาชนถ้าอย่างนี้ถือว่าเจ้าของควายเนี่ยใช้ความระมัดระวังอย่างอย่างดีเยี่ยมแล้วทางคนขับรถมาชนควายต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่าผูกเอาไว้ไม่ดีคือถ้าดีมันก็ไม่หลุดใช่ไหมครับก็ต้องถือว่าเจ้าของควายเนี่ยประมาทเลินเล่อถ้ารถไม่ได้ขับมาไวแล้วไปชนเจ้าของควายต้องซ่อมรถให้เขาควายก็ต้องตายฟรีแต่ถ้าเกิดว่าควายไม่มีเจ้าของเจ้าของรถก็ต้องซ่อมรถเองนะครับแต่เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ควายจะไม่มีเจ้าของแล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับฝากเตือนถึงพี่น้องเนี่ยนะครับว่าพื้นถนน ข้างถนนไหลทางเนี่ยไม่ใช่สถานที่เลี้ยงสัตว์ตามพรบจราจรทางบกเขาบอกเอาไว้เลยว่าเอาวัวควายมาเลี้ยงบนริมทางหรือบนถนนปรับไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องย้ำเตือนตัวเองนะครับสรุปแบบนี้คุณผู้ชมครับว่าความผิดที่เกิดขึ้นตกลงแล้วใครต้องรับผิดชอบบ้างกรณีเจ้าของควายถ้าผูกควายผูกวัวไว้ดีแล้วแต่มีคนมาลักลอบปล่อยหรือมันหลุดไปมันเตลิดตกใจอันเนี้ยคนขับรถชนต้องรับผิดชอบ ในมุมของคนที่เป็นเจ้าของรถ ถ้าเจ้าของควายปล่อยปละละเลยไม่ดูแลควายออกมาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้เจ้าของควายแสดงตัวต้องรับผิดชอบ และถ้าควายไม่มีเจ้าของ อันเนี้ยเห็นใจมากเลย เพราะว่าเจ้าของรถต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเรื่องนี้นะ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีเจ้าของควายไม่มีเจ้าของวัว มันต้องมี
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีไม่มีทั้งนั้นแหละพอชนเรียบร้อยก็ไม่มีใครเงียบกริบไปหมดจนหลายๆครั้งเนี่ยเจ้าของรถก็ต้องเอาซากควายซากวัวไปขายและเงินเท่าไหร่ก็ที่เหลือมาซ่อมรถเท่านั้นเนี่ยแหละครับ
ไม่กล้าแสดงตัว ถูกถูกครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ